กับข้าวพ่อใหญ่พร้อมแล้ว ป่นปลา ป่นปลาข่อพี่น้อง ป่นปลาข่อ ตักข้าวมาไว้ถ่าแล้ว อันนี้ก็ผัดอันเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ บ่ใส่พริกดอก ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่ อันนี้พ่อใหญ่ เอ้า ตำบักแตง บ่เผ็ด ยำหมุนๆ ให้ลาวเนาะพี่น้อง ตักข้าว นี่ถ้วยไว้เพิ่นใส่ป่นเนาะพี่น้องจ้ะ เรียบร้อยแล้วกับข้าว เตรียมไว้ให้พ่อใหญ่แล้ว ฮ้อนเนาะพี่น้อง พี่น้องจ๋า บ้านนี้พี่น้องว่าอีหยังนี่ <laughs> ข่อยว่าแม่นไส้กรอก เอ้ย บ่แม่น ข่อยว่าแม่นลูกชิ้น อันอีหยังก็เพิ่นเอิ้นอีหยังวะ พุทรา พุทราดอง มาเฮ็ดพุทราทรงเครื่องพี่น้อง ข่อยนึกว่าแม่นลูกชิ้น <laughs> เตรียมของให้พ่อใหญ่แล้ว เมือบ้านก่อน พ่อไปหาหลานก่อน หลานก็บ่มีแฮงทั้งสามคนน่ะโลด พ่อ พ่อ หากินเด้อ หนูข้าวหนูตักไว้ถ่าแล้ว คันนั้นพ่อปวดหัวพ่อก็กินยานอนก่อน พ่อบ่ต้องมานั่ง นอนพักผ่อนก่อนเด้อ นอนก่อน น้ำหนูก็มาไว้แล้ว ถ่าแล้ว เตรียมพร้อมหมดแล้วน้ำ เสียวๆ ไปตากแดดให้กันนะ ลำพังมีแดด เสียไปตากแดดจะคาวก่อนพี่น้องจ้า เท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง <laughs> ดูแลพ่อแม่จ้ะ สวัสดีค่ะ หลานชายมาหยัง
สวัสดีครับ
ไม่อะพี่ โอ้ย ยำวุ้นเส้น เออ ยายก็ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวกับตำแตง ไปวางไว้บนโต๊ะเลยลูก วางบนโต๊ะอาหาร ไปพ่อสิกินนั่นผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยว คือสิกินยำ คือสิกินตำแตง คือสิกินป่นปลา อาหารพร้อมหมดซุอย่างแล้ว <laughs> หลายคนส่ง <laughs> หนูเมียบ้านกัน จะเอาที่นอนตาทวดไปตาก ตากตรงไหนดีวะ ทางโน้นมีแดดมาหรือยัง เราจะไปตากนั่นน่ะ เอาที่นอนไปตากก่อน บ่ได้ตากโดนแล้ว เอาที่นอนพ่อไปตากก่อน บ่ได้ตากแดดโดนแล้ว เฮ้ย เอาเสื่อเพิ่นไปตากก่อน ทั้งเสื่อทั้งผ้าห่ม แต่เว้าถึงว่าผ้าหมู่นี้ก็ซักให้ลาวตลอดล่ะพี่น้องจ๋า เสื้อผ้าหน้าแพรข้อยก็ซักทุกอาทิตย์ล่ะ เพิ่นนุ่งผืนใดข้อยก็ซักอันนั้น นำซักนำเฮ็ดให้พ่อกับแม่ข้อยเนาะพี่น้องจ๋า เฮ็ดดูแลเพิ่นเท่านี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เอาเสื่อเพิ่นไปตากก่อน แล้วสิจะฟ้าวไปเบิ่งหลาน <laughs> กล้องสีก็ยำวุ้นเส้นมาให้พ่อใหญ่ เท่านี้ล่ะจ้า